เอาละคร
ทุกคนครับ ตัอนนี้เราก็ถึงที่พักของเราแล้วนะครับ
บ
ชื่อว่า The CAMPIAN นะครับผมอยู่ที่อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่นะครับที่พักสวยมากเลยนะครับ
เชียงดาว ครับผม
ตอนนี้เราอยู่ที่บนระเบียงนะครับ
อืม
ของ Reception
ใช่ครับ อยู่เหนือบน reception ชั้นสองนะ มันจะเป็นระเบียงกว้างๆนะครับผม
ซึ่งระเบียงตรงนี้เนี่ยมันสามารถ take view ข้างหลังได้เลย
ใช่ เห็นแล้ววิวข้างหลังเรามีภูเขา
นะครับ
ไม่รู้ภูเขาอะไรแต่สวยมากนะครับ
สวยมากนะครับ ตอนนี้
ซึ่งเนี่ยแล้วก็ด้านหลังเราก็จะเป็นที่พักห้องต่างๆนะ
อืม
ถ้าเกิดเรามองเห็นจะเห็นว่ามีที่พักหลาย type มากนะครับ
ใช่
เห็นไหมฮะ ซึ่งวันนี้ที่เราจะพักเนี่ยจะเป็น type นี้เลยฮะ อ่า เนี่ยคุณจ๊อบบังอยู่นี่ครับ หลังนี้เลย
เราได้ห้องพักเป็นพูลวิลล่า
เป็นหลังเดียวที่มีนะครับ
ใช่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ
เนี่ยใช่ ใช่ ติดตามเรามานะครับ เอเชิญครับ เอเชิญเข้ามาเลยครับ อันนี้ก็คือห้องพักของเรานะครับ ห้องพักเราเป็นพูลวิลล่านะครับผม ต้องบอกก่อนว่าภายในที่พัก The CAMPIAN เนี่ยครับ มีห้องพักพูลวิลล่าแค่ห้องเดียวนะครับ unit เดียว นี่คือเข้ามาในห้องนะครับ สังเกตว่าจากประตูเมื่อกี้เข้ามา นี่คือ area เพื่อนกอับทีวีนะครับ ซึ่งก็คืออยู่ตรงข้ามกับเตียงนอนของเรานั่นเองนะครับ เตียงนอนใหญ่มากนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็มีพื้นที่เอาไว้ ทำกิจกรรมนะครับผมได้ด้วยตรงนี้นะฮะรวมถึงตรงนี้ถ้าเปิดวิวออกไป เออ สวยไหมฮะ มันคือวิวของ ที่ภูเขานะครับผมนะก็จะมีห้องนอน type อื่นๆที่เป็น type แบบอ่าโดมเต็นท์นะครับผมนี่นะฮะ เป็นวิวที่สวยมากนะครับผม โอเคครับนี่ก็จะมาเป็นด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นห้องน้ำนะฮะซึ่งก็จะมองไปก็จะเป็นกระจกอ่า อ่างล้างมืออ่างล้างหน้านะครับผมซึ่งด้านขวาก็จะเป็นห้องน้ำแยกกันระหว่างห้องส้วมกับห้องอาบน้ำนะครับก็แยกกันนะครับ อ่าก็แบบไม่เถียงกันแน่แล้วเข้ามาเป็นคู่กันนะครับผมส่วนด้านนี้นะครับ ตรงข้ามห้องน้ำก็คือหน้าบ้านนั่นเองนะเชิญดูหน้าบ้านนะครับ เก๋ไก๋สไลเดอร์นะครับห้องน้ำหน้าบ้านเรามีเป็น อ่างจากุซี่นะครับไว้แช่น้ำชมวิวสวยๆข้างหน้านะฮะ ลงไปเลย สมมุติว่ามีน้ำเนาะ น้ำสมมติว่ามีน้ำแล้วเราก็จะแช่ตรงนี้แล้วก็มองวิวทางนู้นนะครับ สวยมากจริงๆนะครับโคตรสวยเดี๋ยวไงเดี๋ยวเราจะทำ อ่าถ่ายตรงเนี้ยที่เป็นที่เป็นเป็นน้ำแล้วก็ให้ให้ท่านทุกท่านดูอีกทีนะครับผมเสียดายเราไม่ได้เอา bath bomb มาเนาะถ้ามี bath bomb จะดีมากเลยนะครับตรงนี้นะฮะโอเคนี่ก็จะเป็นวิวหน้าบ้านเราทั้งหมดนะครับมาลองดูตรงนี้ครับ ลองย้อนขึ้นไปที่หน้าบ้านเราครับหน้าบ้านเราก็น่ารักมากนะครับมันดูแบบเป็นนอร์ดิกนะครับเป็นแบบว่าหลังคาหลังคาหน้าจั่วนะครับเป็นนอร์ดิกอย่างเงี้ยนะครับ เก๋ๆนะ นะฮะ แล้วก็มีที่นั่งตรงนี้ไว้กินข้าวเช้านะครับ ซึ่งเขาบอกแล้วว่าพอดีตอนนี้มันมาช่วงที่เป็น social distancing เนาะเขาก็จะมาแจกอ่ะมาตอนเช้าเขาจะเอานำอาหารเช้ามาให้เรา ซึ่งมีเวลาให้เลือกตอน เจ็ดถึงเก้าโมงเช้านะกินข้าวเช้าเป็นข้าวต้มนะครับ แล้วก็จะกินตรงนี้เขาจะมาเสิร์ฟไว้ให้เลยนะฮะ ส่วนมื้อเย็นจะมีหมูกระทะให้เรานะครับผม ซึ่งก็เหมือนกันเขาจะมาให้ที่หน้าบ้านเหมือนกัน เพราะว่าจริงๆเมื่อก่อนน่ะถ้าไม่ติดเรื่องประเด็นเรื่องโควิดเนี่ยเขาจะให้เราไปกินร่วมกันตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นมันจะมีเต็นท์ส่วนกลางตรงนั้นอยู่ ซึ่งมันจะมีแบบถ้าปกติก็จะมีโต๊ะเตะต้าอ่าแล้วก็มีเป็นแบบบุฟเฟ่ของตัวหมูกระทะ ตอนนี้เขาก็แยกกันไป เพราะว่าด้วยความที่มีโควิดอะเนาะเขาก็เลยต้องแบบ social distancing นะครับผม แต่มาที่นี่ปลอดภัยแน่นอนนะครับไปได้ติดเดี๋ยวไปดูข้างบนกันต่อนะครับ นี่ก็ข้างบนเราเองนะฮะตามเข้ามาดูเลย มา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 โอเค นี่นะฮะ ตรงบันไดตรงนี้นะครับ จะสังเกตว่าอารมณ์ได้อารมณ์เหมือนบ้านเลยนะครับเหมือนอยู่บ้านเดี่ยวนะ ขึ้นมามีกระจกตรงนี้นะครับ เป็นช่องแสงเปิดนะครับ ซึ่งก็มันมันดีไซน์ออกมาได้ดีมากแล้วก็เก๋มากนะครับ แล้วหันกลับมานะครับ อันนี้คือห้องนอนด้านบนของบ้านนะครับ อื้อหือ ที่ถ้าเกิดใครจะมามากันเป็นครอบครัวพ่อแม่ลูกนี่คือแยกกันได้ครับบนล่างนะฮะ ซึ่งก็ ดีนะฮะพอเนี่ยพอเดี๋ยวจะให้ดูวิวตรงนี้นะครับ เหมือนกันด้านล่าง
เดี๋ยวเราไปดูวิวนะฮะ
เดี๋ยวผมเปิดวิวให้ดูนะครับ นี่ นี่คือวิวของห้องด้านบนนะครับ ก็สวยงามเช่นเดียวกันนะครับผม เออสังเกตได้ว่าห้องนอนโดมห้องนี้ก็เขาก็มีมีอ่างจากุซี่เหมือนกันเนาะเพิ่งเห็นเหมือนกันแสดงว่าทุกห้องอ่ะ มีจากุซี่หมดเลยนะ แต่ของเราจะเก๋เราเป็นบ้าน แต่ว่าของห้องอื่นเขาเป็นอ่างให้แช่นะครับผม นะอันนี้ก็จะเป็นมองจากวิววิวด้านบนลงไปด้านล่าง ก็จะเห็นว่ามันเพดานสูงมากทำให้มันสูงโปร่งนะฮะ ห้องก็จะดูไม่ ไม่แน่นมากนะครับผมก็สำหรับที่พักของเราก็โอเคแล้วเนาะค่อนข้างดีมากแล้วก็น่าอยู่แล้วก็น่ามาพักอ่าน่ามาเที่ยวพักผ่อนนะครับ ในยามที่เรามีความเครียดก็มาดูอ่ามาพักที่เชียงดาวนะครับ มาอยู่ ชิลๆสักวันสองวันทำให้เราได้แบบชาร์จพลังแล้วกลับไปทำงานได้แบบว่าเต็มที่นะครับผมก็ไงเดี๋ยวไป เดี๋ยวเราจะมีจะมีหมูกระทะตอนเย็นไงเดี๋ยวเราจะรีวิวหมูกระทะตอนเย็นให้อีกทีว่าเขาให้ขนาดไหนนะแล้วอร่อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวอีกทีตอนเย็นเดี๋ยวเจอกันนะครับ เอาละครับวันนี้เดี๋ยวจะพาไปชมรอบๆของตัว The CAMPIAN นะครับผม อันนี้คือบ้านของเราเนาะที่เราพักคืนนี้นะครับ สวยงามสไตล์นอร์ดิกนะครับถัดมานะครับก็จะเป็นโดมนะครับ โดมอะไรโดมปกรณ์ลำหรือเปล่าไม่ใช่นะโดมเดอะสตาร์ก็ไม่ใช่นะฮะจะเป็นโดมใสกริบนะครับ นะฮะนี่เป็นโดมนะครับนี่คือประตูทางเข้าบ้านน่ารักกุ๊กกิ๊ก นะครับ อ่าใช่แล้วก็มีห้องน้ำส่วนตัวของแต่ละโดมแล้วก็มีอ่างจากุซี่ไว้แช่ด้วยนะครับเห็นไหมครับทุกห้องเลยที่เป็นโดมนะครับจะมีจากุซี่เนาะแล้วเห็นวิวแบบเก๋ๆเป็นต้นเป็นภูเขาใหญ่ๆนะครับ เห็นไหมมีโดมอยู่นี่ก็โดมเนาะโดมเต็มเลยนะครับ ดูดิ ไม่มีคนพักในโดมด้วยแหละ มีคนมาเที่ยวกับเราอยู่นะครับนี่ก็จะเป็น เขาเหมือนเขาปลูกต้นไม้ปะไม่รู้ต้นอะไร
อืมดอกไม้
สักต้นหนึ่ง เนาะแล้วก็มีเป็นแบบโดมใสๆนี่ไปถ่ายรูปข้างในได้นะครับ ก็ห้องนี้ต้องเก๋มากแน่ๆเราอยู่ข้างหน้าวิวข้างหน้าเลยอะ เห็นไหมเก๋อะ
อืม
นะครับแล้วก็จะมีเป็นเต็นท์นะครับด้านนี้จะมีเต็นท์แบบธรรมดาอีกสามเต็นท์เนาะแล้วก็มีเป็นแบบ เหมือนเป็นกระโจมไหมแต่ก็เก๋อะเป็นนอร์ดิกเหมือนกันนะครับคาดว่าทั้งห้าห้องเนี้ยต้องไปอาบน้ำตรงนู้นนะครับอาบน้ำรวมตรงนู้นนะฮะ นะครับก็นี่ก็เป็นที่พักรอบๆได้รอบๆที่พักของเรานะครับผมมีห้องหลายแบบหลายสไตล์ นะครับ
แนะนำเลยนะครับ อยากให้มากันนะครับ
ใช่อยากให้ทุกคนได้มาพักที่นี่นะครับ The CAMPIAN นะครับที่เชียงดาวนะครับเชียงใหม่นั่นเองนะครับผมยังไงเดี๋ยว จะรีวิวหมูกระทะมื้อเย็นครับเขาจะมาเสิร์ฟให้เราตอนหกโมงครึ่งที่หน้าบ้านเลยนะครับเดี๋ยวติดตามชมนะครับครับ และนี่ก็คุณจ๊อบนะครับกำลังแช่อ่าง อยู่นะฮะแช่อ่าง
พูลวิลล่า
เนาะ พูลวิลล่านะครับ
พูลวิลล่า
ใช้คุ้มนะใช้คุ้มนะครับ นี่ฮะเนี่ยคุณจ๊อบกำลังแช่อยู่ข้างหลังก็จะเป็นวิวแหมแม่ภูเขาสวยมากนะฮะนี่นะครับ นี่ก็จะเป็นแบบตอนนี้ก็คือเริ่มมีแบบผู้ที่แบบมาเที่ยวแบบหลังอื่นๆก็เริ่มมากันแล้วนะครับผมอ่ะคุณจ๊อบไหนบอกความรู้สึกหน่อยสิ
อะไรนะครับ
บอกความรู้สึกหน่อยสิเป็นไงบ้าง
รู้สึกว่า อันนี้แหละคือสิ่งที่หามานาน
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ตอบโจทย์ใช่ครับ
อืม
ดีมากเลยครับ
อืม ดีมากใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นที่พัก ไม่ว่าจะเป็นการบริการ ดีทุกอย่างเลยครับผม
อืมพุงพุ้ยเชียวนะครับ
<chuckles> พอ
โอเคพองเลยนะฮะโอเคตอนนี้จริงๆแล้วหมูกระทะไอ้ไม่ใช่เตาของหมูกระทะเริ่มมาตั้งแล้วนะครับอยู่นี่นะฮะแต่เดี๋ยวไงรอหมูกระทะมาก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวติดตามกันนะครับครับอันนี้ก็มาแช่ตัวต่อจากคุณจ๊อบแล้วนะครับกับอ่างจากุซซี่ของเรานะครับผมก็ดีเนาะได้ feel สบายๆดีนะครับหลังจากที่แบบ เหนื่อยๆก็มาผ่อนคลายกับการการแช่น้ำในจากุซซี่นะครับก็จะเห็นว่าฟองเต็มเลยนะครับ โอ้นะครับฟองเต็มเลยนะครับ
อืม
โอเคแล้วเดี๋ยวเราจะรอกินหมูกระทะเนาะก็เล่นเล่นน้ำไปก่อนละกันเนาะไม่รู้อยากอยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสนะครับผมว่ามันก็สวยแล้วก็ราคาก็ไม่แพงมากนะครับสำหรับเดอะแคมเปี้ยนนะครับผมที่เชียงดาวเนาะคุณจ๊อบมีอะไรจะแนะนำเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่มีแล้วครับ ดีมาก
หิวแล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่
โอเคยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดหมูกระทะมาเดี๋ยวเรามารีวิวกันอีกทีนะครับ
ครับหมูกระทะเรามาแล้วนะครับ น่ากินมากจุกๆอืม น้ำตกใช่ไหมครับ
สอง
เอาละครับผมสำหรับบรรยากาศชิลๆริมภูเขาแบบนี้แน่นอนหมูกระทะจะเยียวยาทุกสิ่งนะ
อืม
ว่าแล้วก็มาเลยนะครับหมูกระทะนี่เยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อเบคอนนะครับ ให้มาเยอะมาก
จุกๆนะครับ
นอกจากเนื้อแล้วจะมีนี่ฮะ
มีอะไรครับ
ซีฟู้ดก็มาเนื้อก็ม
ซีฟู้ดีเปรี้ยงๆกุ้งตัวใหญ่ๆมีปลาด้วยนะ อืม แล้วก็มี
เดี๋ยวเรามาจะมารีวิวรสชาติกันว่าเป็นยังไงนะครับ
นี่นะมีตรงนี้ด้วยครับลูกชิ้น แล้วก็มีผักสำหรับคนรักสุขภาพอยู่ตรงนู้นนะครับ
เดี๋ยวเรามารีวิวรสชาติกันว่าอร่อยหรือเปล่านะคร
โอัเค
บ
พร้อมกับวิวแบบนี้ของเรานะครับ นี่นี่คือวิวห้องของเรานะครับ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวว่าดูกันนะครับว่า คุณจ๊อบจะกินหมดหรือเปล่านะครับแต่
แน่นอน
หมดไหม
หมด
โอเค เดี๋ยวติดตามดูนะครับ มีบะหมี่หยกด้วย
น้ำจิ้มเป็นยังไงบ้างครับ
น้ำจิ้มดีนะครับ ไม่เค็มนะ แล้วก็ไม่เผ็ดจนเกินไปนะครับผม โอเค มาได้กินเวลาหมูกระทะแล้วนะครับ ก็รีวิวก็ง่ายๆเลยครับ ให้เยอะมาก น้ำจิ้มอร่อยมากนะครับ ไม่เค็ม ไม่เผ็ดจนเกินไปนะครับ
อืมกับบรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับ
บรรยากาศนี่เลยครับ เห็นบรรยากาศแล้วเป็นไงล่ะ
อือหือ
คุ้มราคามากที่ได้มานะครับผม
สุดยอด
แต่ทุกคนอยากให้ทุกคนได้มานะครับ
โอเค
บรรยากาศดีจริงๆนะฮะ
เดี๋ยวขอตัวไปรับประทานก่อนนะครับ
ครับผมมากินกัน
อร่อยมาก คุณผู้ชมครับสวัสดีตอนเช้านะครับตอนนี้อาหารเช้ามาถึงแล้วนะครับ นี่เลยว้าว จะเป็นสามชั้นนะครับผมชั้นแรกก็จะเป็นขนมปังนะครับชั้นที่สองจะเป็นในส่วนของน้ำเต้าหู้กับข้าวต้มนะครับเหมือนกันนะครับผมน่ากินมากเลยนะครับจัดเซตมาอย่างนี้เรียบร้อยน่ารักมากเดี๋ยวเราไปชิมกันว่าอร่อยหรือเปล่า สำหรับอาหารเช้านะครับผมนี่เลยจะเป็นโจ๊กหรือเอ้ยเป็นข้าวต้มนะฮะ ข้าวที่เขาเอาทำจะเป็นข้าว เขาเรียกว่าข้าวข้าวดำเนาะ เป็นแบบนี้นะครับจะอร่อยนะครับผม แล้วก็น้ำเต้าหู้ ว้าวว้าว นะครับ โอเค อร่อยมากนะครับ เยี่ยม
แล้วก็ถึงตอนเช้านะครับที่เราเช็คเอาท์แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นด้านหลังของบ้านเราเองนะครับ ที่เป็น type pool villa นะครับผมก็สังเกตว่าสวยงามมากเป็นนอร์ดิกเลยเนาะแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นภูเขาที่มันเทียมกับเมฆเลยนะครับ ก็ที่นี่นะครับ The CAMPIAN นะครับเต็มสิบเราให้ไปเลยสิบนะครับ ชอบมากแล้วก็บรรยากาศดีมากนะครับ คือไม่ได้คนแน่นเหมือนกับไปที่แบบม่อนแจ่มเนาะคือที่เชียงดาวคนก็แบบแบบบางๆ ไม่แน่นมากสบายๆชิลๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเราจะเข้าไปในเมืองนะครับเราก็อาจจะคืนนี้เดี๋ยวไปพบกันที่ท่าช้างนะครับผมเราจะไปท่าช้างกันนะครับไปติดตามกันนะครับ